ยนเก่งไหมฮะตอนเด็กๆเนี่ยฮะเก่งไหมฮะ
ไม่ได้เรียนค่ะ
อ๋อคุณยายไม่ได้เรียนอ๋ออ้าวจบป .4 ก็แสดงว่าเรียนสิเออ
เขียนก็ไม่เป็น
อ๋อโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวให้น้องๆสอนได้ครับ
คุณยาย52แล้วลูก
อ๋อโอเค น้องๆจากอนุบาล 2พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยครับ
โอ้หล่อจังเลย คนพูดแล้วหล่อนะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอน รักเจ้าจึงปรุง รักลูกไม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกรักน้อง น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของนักเรียนในอนุบาล 2นะครับในการแสดงชุดอิ่มอุ่นนะครับ